วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ ฮู้ระฆังทอง ฮู้ตามหลักวิชาเหมาซาน ประทับตาเจ้าสำนัก
ก็ ช่วงวัตถุมงคลเนี่ย เมื่อตอนช่วงชั่วโมงเราบอกไปแล้วว่า คนอยู่คอนโดสูง ต้องให้ความสำคัญกับลม
ใช่
รวมถึงคนที่อยู่ในบ้านด้วย
ครับ
เราจะเคยถ้าใครสนใจเรื่องวิชาฮวงจุ้ยจะต้องรู้จักไอ้นี่แน่นอน กบคาบเหรียญสามขา
กบ
กบ
ค่ะ
คาบเดียวสามขา
สามขาที่คาบเหรียญ
ครับ
กบสามขาคาบเหรียญเนี่ยมันเป็นสัตว์สวรรค์ของเหมาซาน เป็นสัตว์สวรรค์ของเหมาซานซึ่งอยู่ในบ่อน้ำหยกตามตำนานของเหมาซานเลย ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งกลางป่า แต่จะโผล่ขึ้นมาวันที่สุริยันจันทรากำหนดเกิดขึ้น ในวงรอบ 1,110 ปี 1110อ่ะ
1,110 ปี
1,101 ปี
10 ปี
1,101 ปี
หนึ่งปี1110หรือ1101
นะ 1110 1,110 ปี
1,110 ปีอ่า
ในวงรอบ 1,110 ปีเนี่ย มันจะมีวันหนึ่งที่พระอาทิตย์กับพระจันทร์ขึ้นคู่กันในเวลาเที่ยงคืน กบสามขาถึงขึ้นมาบนโลกมนุษย์
อืม
แล้วเมื่อไหร่ที่มันขึ้นมาบนโลกมนุษย์เนี่ยด้วยการที่ตัวมันอยู่ในแกนกลางน้ำข้างล่าง มันก็เลยมีทอง เกาะอยู่ที่ตัวเป็นจำนวนมาก เวลามันขึ้นมาแล้วมันก็จะสลัดตัวมัน
ค่ะ
คนโบราณเชื่อว่ามันสลัดเงินสลัดทองให้ มันก็เลยกลายเป็นสัตว์สวรรค์ที่ประทานทรัพย์
ครับ
ของคนในสมัยอดีตซึ่งบุรพาจารย์เหมาซานเนี่ยเล่ากันเป็นตำนานมา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นิยายเรื่องนี้แหละ ก็คือตำนานเรื่องนี้ ถูก สินแสรุ่นใหม่ๆ ทั้งปัจจุบันและในอดีต เอานิยายปรัมปราเรื่องนี้ของวิชาเหมาซานแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่นิยายนะ มันมีอยู่ในบันทึกฟ้าของเหมาซานเรื่องเนี้ย เอาคำบอกเล่าเรื่องนี้มาสร้างในเชิงสัญลักษณ์เป็นรูปกบสามขา
ครับ
เราก็เลยเห็นกบสามขาเนี่ย แปลกแหวกแนวกันสารพัดเลย บางทีก็คาบเหรียญ
ค่ะ
บางทีก็ไม่มีเหรียญ บางทีก็ยืนอยู่บนกองเงินกองทอง
ใช่
แต่ส่วนใหญ่แล้วกบถ้าเป็นของเหมาซานหลังกบ จะมีดาว7ดวง ก็คือ7ดาวนับอิมบนฟ้าเนี่ยถ้าอีกบนฟ้า
อยู่บนหลังกบ
ก็อยู่บนสัญลักษณ์ของหลังกบ7ดาวบนฟ้า7ดาวที่อยู่บนหลังกบเนี่ย ไม่ใช่เนื้อหนังมาจริงๆแต่เขาใช้แทนตำแหน่งดาว
อืม
7ดวง บนฟ้าให้อยู่บนหลังกบเหมือน ดาวสวรรค์ส่องล่าก็คือดาวสวรรค์ส่องที่ใดเนี่ย ที่นั่นมงคลนี่คือเคสของเหมาซาน
ครับ ครับ
เขาก็เลยพวกของที่เกี่ยวกับการแก้เหมาซานทั้งหมดเนี่ยแก้วิชาตามหลักวิชาเหมาซานเขาจะใส่รูปดาว7ดวงลงไป เขาถือว่าดาวสวรรค์ส่องลงมา บนณสถานที่นั้น ความเป็นมงคลเกิด แต่ตัวกบจริงๆไม่มีตำแหน่งดาว
ครับ
ไม่มีตำแหน่งดาวข้างบน ไม่มีตำแหน่งดาวคราวนี้เราก็จะเห็นวิธีการใช้กบสามขาไปใน หลากหลายรูปแบบมาก ทั้งในอดีตและปัจจุบันบางคนเอามาตั้งบนโต๊ะเก็บเงิน
ใช่
บางคนเอาไปตั้งหน้าบ้านเรียกลูกค้า บางคนเอาไป ตั้งใต้ที่นอนเรียกลูกก็มี ซึ่งถามว่าผิดไหมมั่วหมดแหละ
เขาบอกเลยกบเฝ้าทรัพย์ใช่ไหมจ๊ะ
นั่นแหละจริงๆแล้วมันมั่วหมดแหละ เพราะถ้าเอาตามหลักวิชาเหมาซานแล้วเนี่ย กบสวรรค์ตัวเนี้ยมันมีเรื่องประทานทรัพย์แล้วก็คาบพลังงานที่หายไปให้กลับมา ของหลักวิชาเหมาซาน วันนี้เนี่ยในช่วงวัตถุมงคล เราก็เลยเอาฮู้ระฆังทอง มันชื่อฮู้ระฆังทองนะในตำราวิชาเหมาซาน เนี่ยให้ดู นี่มันชื่อฮู้ระฆังทอง ตามหลักวิชาของเหมาซาน แต่ที่จริงแล้วมันคือกบสามขาคาบเหรียญ
อันนี้คือกบสามขาคาบเหรียญนะอาจารย์
เดี๋ยวจะให้ดูเห็นยัง เห็นแล้วนะ อันนี้จริงๆเนี่ยในตำราเขียนว่าฮู้ระฆังทองประวัติความเป็นมาเป็นไงเดี๋ยวจะให้ดูแต่จริงๆมันเป็นแบบนี้ นี่ รูปอะไร เหมือนไหม
ลูกกบ
อ๋อรูปกบ
ไอหัวพระข้างล่างเนี่ยก็คือทอง เป็นหนึ่งในหกตำนานของเหมาซาน เขาเรียกอรหันต์ทองคำเป็นหนึ่งในหกตำนานของเหมาซาน อันนี้เป็นพระที่ประทานทองเป็นเทพที่ เฝ้าบ่อทรัพย์บ่อเงินบ่อทอง เหมาซานก็เลยเขียนสัญลักษณ์กับวิชาการรูปกบเนี่ยลงมาในรูปลักษณ์ของฮู แล้วก็ตำแหน่งของดาวนี่เป็นตัวแทนตัวหนังสือคาบหัวพระอยู่ ก็คือคาบหัวทอง แล้วหัวอีกสามหัวที่เห็นเนี่ยเขาเรียกสามทหารผีของเหมาซาน
ค่ะ อื
คุมมาไว้ไม่ให้พระหรือทองเนี่ยหนีไปไหน
อืม
นี่คือถูกต้องของเขา
ค่ะ
ครับ
หูผืนนี้นี่ตามตำนานวิชาเหมาซานมีไว้เพื่อ เอามาติดในทิศทางที่เจอลมร้าย สามแพร่ง ช่องลมตีจากพลังงานเก็บไม่อยู่ คือถ้าละบ้านเราเนี่ยตรงกับสามแพร่งมันจะเจอเรื่องร้าย
สามแพร่งนี่คือเราไม่ต้องเอาพกเสือคาบดาบที่อาจารย์บอกเสือเจ็บใช่ไหมใช้อันนี้แทนอืม
ใช่ มันจะไม่ถูกต้อง
ครับ
และในเชิงวิชาเหมาซานเนี่ย มันบอกว่ามันเห็นเงินตีจากออกไป
อืม
เพราะฉะนั้นนี่บุรพาจารย์โบราณเนี่ยเขาก็เลย บัญญัติยันตัวนี้ที่เรียกว่ายันระฆังทอง ขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อให้กบเนี่ยคาบเงินคาบทองเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในบ้าน
ครับ
ในกรณีถ้าเราติดบ้าน เพราะฉะนั้นฮูนี่ติดที่ประตูหน้าต่างที่หันออกไปที่ถนนได้หมด เราไม่ต้องสนว่า บ้านเราจะหันทิศอะไร แต่ถ้าประตูหน้าต่างหรือพวกช่องลมต่างๆหันหน้าไปที่ถนนเนี่ย เราควรจะเอาฮูนี่ไปติดไว้ข้างบนประตูหรือหน้าต่าง ที่หันหน้าไปที่ถนน ถ้ามันเป็นพลังงานดีมันก็จะคาบพลังงานนั้นกลับเข้ามา ในเชิงวิชาเหมาซาน ส่วนถ้ามันเป็น เรื่องร้ายมันก็จะปะทะเลย ก็คือไม่ให้เข้ามาในบ้านได้ นี่คือถูกตั้งตามหลักวิชาของเหมาซาน
ค่ะ
และที่เจ๋งกว่านั้น ถ้าเราเอาฮูนี่มาพกติดตัวแต่ต้องไว้ต่ำนะ
อันนี้ไว้ต่
ห้ามแขวนคอใส่ตามพวงกุญแจเงี้ยได้ มันจะคาบเงินในกระเป๋าคนอื่นมาเป็นของเรา
อืม
ำขโมยโชคคนอื่นมา
มันไม่ขโมยโชคมันขโมยตังเลย
ขโมยทรัพย์เลย
มันขโมยตังมาเลย พวกที่เข้าบ่อนต่างๆเนี่ย ถ้าได้ตัวนี้เข้าไปนี่ไม่พลาดเลย
อืม
ไม่พลาดเลย แต่ มันจะกินหนักที่สุดก็คือมันจะกลัวงูไม่ใช่กินมันจะกลัวงู
อย่างนี้
ในสัญชาตญาณของกบสามขาเนี่ยมันจะกลัวงู
เกี่ยวกับ ค่ะ
เป็นหลักอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่วันไหนที่เขาเขียนว่าวันนี้เป็นวันมะเสง
อืม
นั่นสิ
ไม่ต้องไป
อะไรบอกปีมะโรงปีมะเสงเนี่ยเหรออาจารย์
<coughs> ปีมะโรงปีมะเสงพกได้แต่ถ้าพลังวันเช่น
โอเค
ถ้าเราจะไปเล่น แล้วข้างบนในราศีบนเนี่ยเขาเขียนว่าวันนี้วันงูวันมะเสง
อ่าไม่ถูกกับ
ไม่ถูกกับนู่นนี่นั่นทั้งหลายเนี่ยอย่าพกไป
อะไรอย่างนี้ก็ตาม อืม
อย่าพกไปเล่น มักจะแพ้แต่ถ้า
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเล่น พกได้ตลอดเวลา
อืม
พกได้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมีดีกว่าไม่มี คนทำการค้าถ้าเอาฮูนี่ไปตั้ง ระวางน้ำสามแก้วเส้นสามทหารผีเนี่ย
น้ำเปล่าใช่ไหมอาจารย์
น้ำชา
เอาน้ำชา
ตั้งน้ำชาหรือน้ำเปล่าก็ได้สามแต่จริงต้องใช้น้ำชานะเพราะคนจีนเขาจะตั้งน้ำชาสามแก้วแล้วเปลี่ยนทุกวัน มันจะดึงลูกค้าเข้าหาตลอดเวลา
อืม
มีคุณไม่หนีกันกับแมลงปอเลย แต่นี่เป็นของวิชาเหมาซาน
โอ้ โอ้เทียบกับแมลงปอเหรออาจารย์
เป็นคนมีคุณไม่หนีกับแมลงปอเลย
อันนี้คือพกเลยไม่มีเคล็ดลับไม่มีอะไรที่ไม่มีคาถาไม่มีอะไรเลย
ไม่มีคาถาพกและใช้ได้เลย เวลาขอก็บอกว่าพระระฆังทองเขาเรียกฮูพระระฆังทอง
ฮูพระระฆังทอง
แต่ในความเป็นจริงก็คือ กบ 3 ขาแต่ชื่อก็คือฮูพระระฆังทอง
อืม
แจ็คจดไว้นะ ฮูพระระฆังทอง แต่จริงก็คือกบ 3 ขา จะเรียกว่าฮูพระก็ได้ ฮูระฆังทองก็ได้ ฮูกบ 3 ขาก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้คือเป็น ของตำราวิชาเหมาซานชั้นสูง อันนี้เราทำออกมาเนี่ย เพิ่งจะทำตาประทับไปเมื่อวาน
ค่ะ
นี่เองวันที่เปลี่ยนพลังงานปีเข้าสู่ พลังงานไก่ วันแรก
ค่ะแล้ว
เราก็เลยเบิกอรุณในการทำขึ้นมา
เวลาพกอาจารย์นิดนึงเกี่ยวเครื่องรางที่เป็นงูอย่างหน้ากระบากอะไรพวกเนี้ยเราพกร่วมกันได้ไหม
ไม่มีผล ไม่มีผลไม่มีผลไม่ต้องกลัวเรื่องนั้นเขากลัวพลังอันนี้มันเป็นพลังงาน
ค่ะ ค่ะ
พลังงานมันฟ้องมาในเชิงพลังงานสนามแม่เหล็ก วันไหนถ้าเป็นวันงูก็คือเป็นพลังงานที่กบไม่ชอบก็คือเป็นพลังงานที่ชงกัน
อ๋อ ในวันนั้น
ในวันนั้นแค่นั้นเอง
แต่ไม่เกี่ยวกับเครื่องรางที่เราพก
ไม่เกี่ยวกับพวกเครื่องรางของขลังไม่เกี่ยวกับงูจริงไม่เกี่ยวกับคนเกิดปีงูไม่เกี่ยว
ค่ะ อ่าโอเค
อะไรเลย
ได้ค่ะ
ต้องระวังเรื่องพลังฟ้าอย่างเดียววันที่เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันมาเสงเนี่ยวันนั้นวันเดียว
ได้ค่ะ
ที่ละหูนี้ไม่ชอบ นะแค่นั้นเองเมื่อไหร่ที่มีพลังงานตรงกับวันมาเสงเนี่ยฮูนี้ก็จะไร้พลัง มันจะมีเขาเรียก7วันไร้พลัง1วัน ของหลักวิชาเหมาซานฮูทุกฮูมีหมดนะ
อืม มีแบบนั้นทุกหู
แต่อันไหนที่ไม่จำเป็นเราก็จะไม่บอก
ค่ะ
แต่อันนี้มันจำเป็นเพราะบางคนมันเอาไปเล่นการพนัน มันเลยต้องบอกเรื่องรายละเอียดให้ฟังทั้งหมด ก็เราทำออกมาทั้งหมดมี290ผืน
290
ใช่290ผืนเองนะ
แล้วที่อาจารย์ทำพันผืน
เอาทุกทีอาจารย์ทำพัน
ใช่แต่มันลงประทับได้290ผืน
อ๋อที่มีประทับใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนเนี้ยมีแค่290ผืน
หรือว่าทำทั้งหมด แล้วอาจารย์จะ
ก็ให้สมาชิกทั้งหมดได้แค่290 ผืน
อ๋อโอเค ได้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 
นั่นแหละมันมีแค่290ผืนนะแล้วก็มันจะทำได้อีกทีก็ มีนากลางเดือน
อืม
ถึงจะลงตาประทับอีกที
ก็คือถ้าหมดแล้วก็หมดเลย
ได้เท่าไหร่ก็คือต้องเท่านั้นด้วยนะมันไม่สามารถตั้งปั๊มปั๊มปั๊มจนจบไม่ใช่ ถ้าหมดเลิกได้แค่ไหนก็คือทำได้แค่นั้นพอเลิกนี่หูนี่มันเป็นหูสูงมากของเหมาซาน มันไม่ใช่นั่งประทับได้ตลอดเวลามันต้องดูเลิกวันเวลาของเขาว่าวันนี้ประทับได้เท่าไหร่ก็ต้องเอาเท่านั้นเลย ไม่สามารถที่จะไปนั่งทำได้ทุกวัน แต่ตอนนี้มีแค่290ผืน
290 ราคา 1,000 บาทเหมือนเดิม
ใครจะเอาก็คือต้องรีบเอาก่อน ราคา 1,000 บาทเหมือนเดิม
ได้ค่ะ
เอาไปใส่กรอบติดหน้าบ้านหรือประตูหน้าต่างที่หันไปทางถนนได้
กรอบสีทองเหมือนเดิมนะคะ
กรอบเดิมคูเหมาซานใส่กรอบสีทองอย่างเดียว หันหน้าไปที่ริมถนนได้ แล้วก็ พกติดตัว ฮูถ้าเอามาใส่กรอบพกติดตัวแนะนำนะ เช่าแบบที่เลี่ยมแล้ว เพราะฮูนี่ต้องพับแบบเป๊ะๆเลยนะ
พับแบบถูกต้องด้วย
ฮูโดยเฉพาะฮูระฆังเนี่ยต้องพับแบบถูกต้องเลย เดี๋ยวถ้าไปพับผิดขึ้นมาเนี่ย จากการที่จะได้เงินมันจะกลายเป็นเสียเงินนะ
อืม
อ๋อมันตีกลับเลยเหรอคะอาจารย์
มันจะกลับมุมกันเลย เพราะว่า ถ้าเราพกติดตัว ข้างหลังมันก็ต้องมีของประทับอีกต่างหาก
อ
เราต้อืงแยกออกมาไม่เหมือนกัน
ม
เพราะฉะนั้นควรจะต้อง ใช้เวลาในการดูรายละเอียดมานิดนึง
ครับ
ถ้าเราจะพับ แต่ถ้าชัวร์ที่สุดเช่าแบบพับไป แน่นอนกว่า
ครับ
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ